สวัสดีครับ แต่ก่อนผมมีเครื่องชั่งตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ มันหายนะครับ ก็เลยจะซื้อใหม่นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสที่ได้ตัวนี้มาใหม่นะครับ จะซื้อใหม่ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันครับว่าเครื่องชั่งแบบนี้มัน ราคาแค่หกสิบบาทเองนะครับ ก็มันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอมาจะมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ ของก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็เนี่ยฮะ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับ รหัส เอส เอฟ สี่ร้อย วาย นะครับผม ซึ่งก็เป็นรหัสทั่วๆไปแล้วครับ เราจะเห็นได้ตามช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะครับ เครื่องชั่งแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับ แล้วก็ประมาณว่าหักน้ำหนักภาชนะได้นะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นกรัมหรือออนก็ได้นะครับ แล้วก็ ชั่งน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งกิโลเอ่อสิบกิโลนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ราคา หกสิบเอ็ด บาทนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ย แล้วก็รวมค่าส่งอะไรด้วยก็อยู่ราวๆสัก เก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ แต่ว่าผมมีโค้ดส่งฟรีนะครับ ก็เลยได้มาในราคา หกสิบเอ็ด บาทถ้วนๆนะครับผม เนี่ยฮะเขาให้ถ่านมาด้วยนะครับ สองก้อนนะครับผม น่าจะเป็นถ่านขนาด สาม เอ นะครับ สองก้อน บางรุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ผมซื้อตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ถ่าน สอง เอ นะครับ แต่เดี๋ยวนี้บางรุ่นก็จะทำเป็น สาม เอ บ้างอะไรนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ว่าแล้วแต่โรงงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ผลิตมานี่ฮะ ถ่าน สาม เอ ให้มาสองก้อนนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซื้อหาซื้อถ่านใหม่นะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ก็หน้าปัดก็จะเป็นนี่ฮะ ปุ่ม on off นะครับ ปุ่มโหมด ปุ่มแท็บนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะ ไอตัวหน้าจอแสดงผลนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ หนึ่งพัน กรัมนะครับ ก็คือหนึ่งกิโลนะครับ เออ หนึ่งหมื่น กรัมนะครับ ก็คือสิบกิโลนะครับผม ด้านหลังก็เป็นช่องใส่ถ่านนะครับผม เดี๋ยวถ่านใส่ก่อนครับ ลังถ่านมันดูหลวมๆนะครับผมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใส่ถ่านถ้าใช้ได้ก็โอเคครับ โอเคเนี่ยฮะ มันก็จะติดเลยนะครับ เวลาใช้งานเราก็กดปุ่ม on นะครับ หรือว่าเวลาไม่ใช้งานก็กดปุ่ม on เหมือนกันครับ ก็จะเป็นปุ่ม on off นะครับ ผมจะเอาข้าวสารน้ำหนักหนึ่งกิโลมาลองชั่งดูนะครับ นี่ฮะ ชั่งมาก็จะได้ หนึ่งพันสอง กรัมนะครับ ก็หนึ่งกิโลนิดๆนะครับ ก็ ถือว่ามีความคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ จะลองอีกถุงหนึ่งนะครับ ผมมีอยู่สองถุง เดี๋ยวดูที่ว่าน้ำหนักมันจะเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ก็มันจะเป็นพันกับสี่กรัมนะครับ ก็ คลาดเคลื่อนมาอีกหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองกดเป็นโหมด on นะครับ ก็จะได้ประมาณ สามสิบห้าจุดสี่ ออนนะครับ เดี๋ยวจะลองคำนวณดูนะครับว่า มันจะได้ ตามนี้หรือเปล่านะครับ หนึ่งพันสี่ กรัมก็คือ สามสิบห้าจุดสี่ ออนซ์นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองเข้าไปที่เว็บไซต์แปลง ดูนะครับ ลองเทียบที่ หนึ่งพัน กรัมนะครับ มันจะเท่าไหร่นะครับ ก็ตก สามสิบห้าจุดสองเจ็ดสาม นะครับ ก็ ก็ใกล้เคียงนะครับ ก็ใกล้เคียงก็ราวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ดูแล้วก็ตัวเครื่องชั่งน่าจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เท่ากันทุกครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอรับได้ครับผมนี่ฮะ เอ่อเดี๋ยวจะมาลองชั่งโดยการหักน้ำหนักภาชนะนะครับผม ก็สมมุติว่ากล่องนี้เป็นภาชนะนะครับ แล้วก็เอาวางไว้ที่เครื่องชั่งนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มแท็บนะครับ นี่มันก็จะเซตเป็นศูนย์นะครับผม จากนั้นเราก็เอาตัวที่เราต้องการชั่งน้ำหนักวางลงไปนะครับนี่ฮะก็จะได้น้ำหนักจริงของตัวที่ชั่งนะครับผมโดยการหักน้ำหนักภาชนะแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามันชั่งได้ถึงสิบโลจริงไหมครับนี่ฮะผมจะลองใช้ขวดน้ำนะครับ น้ำขวดนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็ราวๆน้ำหนักก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับก็เนี่ยประมาณนี้ครับ หนึ่งจุดห้าห้า กิโลนะครับ แล้วก็จะหาอุปกรณ์อื่นๆนะครับมารวมกันเพื่อให้ได้ประมาณสิบกิโลนะครับเดี๋ยวลองตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ราวๆสักหกกิโลกว่าๆนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะข้าวสารอีกสองถุงนะครับสองโลวางเข้าไปนะครับจะได้กี่โลอ่าวางถุงแรกไปนะครับเจ็ดกิโลกว่านะครับ วางถุงที่สองก็เนี่ยฮะ เป็นแปดกิโลแล้วนะครับนี่แปดกิโลเกือบเก้ากิโลแล้วนะครับเดี๋ยวเอาขวดน้ำนะครับถ้าเกิดขวดน้ำเนี่ย มัน หนึ่งจุดห้า นะครับก็ ก็น่าจะ เกือบเกือบสิบกิโลนะครับ ผมก็คิดเลขเร็วนะครับไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับแต่ผมจะไม่วางแบบว่าเต็มไม้เต็มมือนะครับก็จะวางแบบ เบาๆหน่อยนะครับเพราะว่ากลัวมันจะเกินน้ำหนักนะครับเดี๋ยวมันจะพังนะครับเครื่องชั่ง นี่ฮะก็จะได้เกือบเกือบสิบโลนะครับก็คิดว่าเพียงพอนะครับน่าจะชั่งได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันถึงสิบโลหรือว่าเกินสิบโลก็อย่าไปชั่งมันนะครับเพราะว่า เกรงว่าตัวเครื่องชั่งมันจะพังนะครับราคาหกสิบบาทมันก็เปราะมันก็ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าถ้าใครจะชั่งนะครับน้ำหนักโดยราวสัก ศูนย์ถึงเก้าโลกว่าๆนะครับถึงศูนย์ถึงเก้าโลน่าจะปลอดภัยนะครับถ้าสิบโลนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าเครื่องชั่งมันรับไหวหรือเปล่านะครับมันก็อาจจะไหวนะครับแต่ว่ามันก็ ก็ไม่รู้ว่ามันจะพังหรือเปล่านะครับผม โอเคครับก็ เอ่อหกสิบกว่าบาทกับการที่ซื้อตัวนี้มาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับงานของผมนะครับ ผมก็เอาไปชั่งข้าวสารแบ่งขายนะครับผม ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ ก็คลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับใครที่เอาจะเอาไปชั่งแบบชั่งตวงแบบเอ่อต้องแม่นเรื่องน้ำหนักจริงๆ แบบว่าผิดพลาดไปได้เลยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครไปตวงพวก อ่า อ่า ส่วนผสมอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง น้ำหนักเกินเล็กๆน้อยๆหรือขาดเล็กๆน้อยๆบ้างอะไรครับ ก็น่าจะเอาไปใช้งานได้นะครับ ตัวเครื่องนะครับค่อนข้างจะเปราะบางเลยนะครับ วัสดุไม่ไม่ดีนักนะครับผม ราคามันแค่หกสิบกว่าบาทนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่า ราคาถูกนะครับ ใช้งานได้ใน ระดับหนึ่งนะครับ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคแหละครับผม อาจจะไม่เป๊ะนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับผม ก็โอเคครับ ก็แวะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ของที่ซื้อมาใช้เองนะครับสำหรับผมนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ